เธอน่าตอบคำถามของข้าหน่อยเถอะเจ้าสังเกตเห็นอะไรเหรอ
นางดูมีชีวิตชีวาและสดใส หน้าผากของนางก็ยังปกติดีอยู่ ดูเหมือนว่านางจะไม่ได้ถูกวางยาพิษหรอกนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ข้าก็แค่รู้สึกถึงพลังปีศาจบางอย่างที่อยู่ภายในร่างกายของหลิงชงยี่
พลังงานปีศาจอย่างนั้นเหรอ
เจ้าดูไม่แปลกใจเลยนะ เขาใช่คนที่เจ้าสงสัยหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าข้าไม่เข้าใจ ถ้าเขาเสียการควบคุมแล้วกลายเป็นมาร ทำไมไม่มีใครสังเกตเห็นเลยล่ะ ถ้าเขาไม่ได้เป็น แล้วทำไมเขาถึงได้โจมตีสหายด้วยกันขึ้นมาแบบนี้ล่ะ
มีวิชาลับอยู่ในแดนมารที่เรียกว่าตัวเร่งปฏิกิริยามาร พวกมารจะมุ่งเป้าไปที่ผู้ฝึกตนที่ผิดหวังกับเส้นทางของตน และถูกมารที่อยู่ภายในรังควาน โดยการปลูกฝังตัวเร่งปฏิกิริยามารไว้ในผู้ฝึกตนเหล่านี้ เหล่ามารสามารถกระตุ้นตัวเร่งปฏิกิริยาได้เมื่อถึงเวลา โดยควบคุมเหยื่อให้ทำตามคำสั่งของพวกเขา
แล้วผู้ฝึกตนรู้หรือเปล่าว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ รู้หรือเปล่าว่าร่างกายหรือว่าจิตใจของพวกเขากำลังถูกควบคุมอยู่นะ
ตัวเร่งปฏิกิริยามารมันจะขยายด้านมืดของเจ้าของ และปล่อยให้ความอาฆาตแค้นครอบงำจิตใจที่มีเหตุผลของพวกเขา เมื่อเขาทำสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ พวกเขาจะรู้สึกละอายเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับเพื่อนและครอบครัว ในที่สุดพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องกลายเป็นมาร
แบบนี้นี่เอง หลิงฉงยี่อิจฉาหลิงซิงเซียวมาโดยตลอด เนื่องจากเราเกือบชนะเขาเมื่อวาน เขาคงไม่อยากให้หลิงซิงเซียวแย่งตำแหน่งผู้สืบทอดตำแหน่งจากท่านจงไปหรอก อารมณ์ด้านลบทั้งหลายคงสะสมกันเป็นกอง ก่อกวนตัวเร่งปฏิกิริยามารกวนประสาทเขาแน่ ถ้าเขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรม เขาก็ควรจะท้าทายเจ้าโดยตรง เขาจะโจมตีแบบอ้อมๆ แบบนั้นได้ยังไงกันนะ ความยุติธรรมมีอยู่ในโลกนี้ เมื่อเราออกไปจากที่นี่แล้ว ข้าจะรายงานทุกอย่างให้ท่านกู่ซิงทราบ และให้พระราชวังสวรรค์เป็นผู้ตัดสินขั้นสุดท้ายตามกฎ มีอะไรเหรอ ทำไมเจ้าถึงได้มองข้าแบบนั้น
ไม่มีอะไรหรอกนะ ข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน เพราะเจ้าพูดถึงความยุติธรรมด้วยความเชื่อมั่นขนาดนั้น
เจ้าคิดว่าข้าเด็กไปอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรประนีประนอมหรือทำตัวฉลาดแกมโกง แต่เรื่องพวกนั้นมันไม่ใช่เรื่องน่าอวดเลย ไม่ใช่ว่าคนดีทุกคนจะได้รับการตอบแทนอย่างยุติธรรมนะ และชัยชนะนั้นก็เป็นของผู้กล้าต่อสู้เพื่อมันเท่านั้น ช่างเถอะนะ หัวข้อนี้มันหนักเกินไปแล้ว เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า ทำไมจู่ๆฉันถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะ น่ารำคาญจริงๆ
จะมีใครเป็นอย่างนางได้อีกนะ นางเปรียบเสมือนดวงตะวันยามเช้า อ่อนโยนสดใส เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความกล้าหาญ
นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ ขอข้านอนอีกสักพักหน่อยได้ไหม
มันไม่ได้เช้าขนาดนั้นหรอกนะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว และเจ้าก็ควรเริ่มฝึกฝนได้แล้ว
เธอนี่มันเจ้าตัวร้ายชัดๆเลย ข้าขอฝึกฝนหลังจากที่ข้าส่งข้อความถึงเย่ซีหนานและโจจี้ปาย บอกพวกเขาก่อนว่าพวกเราปลอดภัยแล้วได้ไหม
ก็ได้ หนึ่งวันหลังจากนั้น พวกเราถึงกันแล้วหรือยังเนี่ย ใกล้แล้วเหรอนะ ทำไมจู่ๆถึงหยุดซะอย่างนั้นล่ะ ข้าก็บอกไปแล้วอย่าไปเชื่อลั่วหานตอนที่นางบอกว่าพวกเขาสบายดี ข้าแน่ใจว่านางพูดแบบนั้นเพียงเพื่อที่จะให้เราไม่ต้องกังวล จำไว้นะ ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บและต้องผ่านการต่อสู้อันแสนสาหัส ไม่มีทางที่พวกเขาจะปลอดภัยได้หรอกนะ อะไรเหรอ จะต้องเคลื่อนไหวให้เร็วกว่านี้ ดูเหมือนว่าข้าจะกังวลไปเสียเปล่านั่นเนี่ย พวกเขาฝึกดาบอยู่ที่ริมแม่น้ำได้อีก ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาเลยนะ มันเหมือนกับว่าพวกเขาเป็น เออข้าจะพูดยังไงดีนะ นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยากจริงๆ เจ้ากำลังบอกว่าแม้แต่คนโง่ก็ยังมองไม่เห็นว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเขาสองคนนั่นใช่ไหม
เย่จือหนานโจจี้ปาย
ตอนที่พวกเจ้าหายตัวไปนะ เจ้าทำให้ข้าตกใจมากเลยนะ ข้าดีใจมากเลยที่พวกเจ้าปลอดภัยดี แล้วอาการบาดเจ็บของพวกเจ้าเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงนะ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครสามารถแตะต้องเจ้าสองคนได้หรอก
ขอบคุณนะที่เดินทางมาไกลขนาดนี้ การเดินทางไกลคงไม่ง่ายเลยสินะ
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นในตอนที่เจ้าต้องการเรา ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าพวกเจ้าสองคนจะสบายดี พวกเจ้าต้องขอบคุณพวกเราเรื่องอะไรกันเนี่ย อ๋อ แล้วเจ้าอสูรกลืนวิญญาณล่ะ มันอยู่ที่ไหนเหรอ พวกเจ้าไม่ได้เจอมันใช่ไหม ว่าแต่เจ้าไปเจอแพะที่ไหนมาเนี่ย แพะมันอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงต่อสู้นะ และตัวนี้ก็ขี้เรเกินกว่าที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงวิญญาณด้วย
โธ่เอ้ย ทำไมเจ้าไม่ลองดูให้ละเอียดกว่านี้ล่ะ